เอาละครับพี่น้องครับ งานงอกครับงานงอกเลิกงานงานเลิกแล้ว นักนักนักจานมือกีตาร์อะไรนี่
เยอะกว่าดอกยางอยู่ข้างล่างคุณอ่ะ
งานเนี่ยเครียดได้ป่ะนี่เครียดอีกแล้วโอ้การบังยมอยู่ใส่หลัง การบังยมอยู่ใส่หลัง
พูดเก็บ แสบดากเลย
รถคันนี้ที่จะคนอุดมสมบูรณ์
โอ้ยงานงอกครับพี่น้องเอ้ยบัดสิได้กลับ เลิกเลิกงานรถติดลมครับ สถานที่ครับแคบ ทางออก ติดร่องครับ รอจำเลย เอาสี่ไปแบกใส่บาผมเดี๋ยวผมจะยกขึ้น <laughs> จังครับจังแบบนี้จังเลย วันนี้ห้าชั่วโมงเต็มอิ่มครับ เลิกงาน สองทุ่มพอดี รถติดลมอยู่ ทางที่ออก ทางที่ออกจากเฮียนงานครับ จังครับจังมือนี่จัง ผู้บิมผู้ใหญ่ๆไหมคือไปยกโอ้
มาเดี๋ยวเบียกได้เลยยกขึ้นกันเลย
แต่ยังมาแบกได้ไรไอ้นี่ไอ้ที่ยกขึ้นให้วะ
เอาเฮ้ยเพิ่นมาเอา มาจิ้มออกก็จะไม่ก็ได้ มาจิ้มเอาเหรอ
โอ้
เขาจะยกให้ไหมเพิ่นบ่เอาไหมเพิ่นมา
ผมอยากผมอยากซอย
เพิ่นอยากซอย
ผมอยากเอา
ซอยไป
เออ โอ้ก็มันนั่นเหนียวยกขึ้นง่ายๆเลยเนาะโอ้อยากโซ่พลัง
สมันนี่สมันเดี๋ยวขึ้น
เออ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่จ้า
พลังเมื่อไหร่ พลังเดียว ว่าลงไปลงไปกันทิศยังอยู่ ไปไม่ของ
นายากครับนายากคันรถค่าเราก็เป็นคือบ่บอกเพิ่นขับดีๆบอกให้รถค่าให้หยังก็บอกให้เพิ่นขี่ไปดีๆพอเราแนมหน้า เย้
ใช้กำลัง ก็ได้ตีคนก็ได้ยูรถ
เดี๋ยว มาวีนักเลงซะแล้ว โยโน โอ้ เอาพี่น้องขอตัวไปแบกรถใส่บาก่อนเด้อเอาไปทำนี่แหละเดี๋ยว
ว่ากันแต่ว่านี่ไหม
เออ คนอยากซอยนะครับคนมาซอยนี่ใส่บาจะควางแรงแล้วดิ
เดินกันเลย ตัวถอยมันเดินหนามาเลยนะ
นี่ เอามือเดียวจริงแหละจื้อกันเลยรุด ก็อยากที่คุยต่อ ถ้าเบิ่งบัตรออกมาเลยเป็นไง
มาดหมาอ่อนมาดหา
มันมา อยู่อยู่เดียวเดียวเฮ้ย
เอาหันไปเด็กก่อน เดี๋ยวคุยสักคนอยู่เดี๋ยวไปเลย
ถ้าบ่ว่าอยากให้เฮ็ดซอยนี่แบบยกในบ้านไปหุ่นเลย
ทำไปยังไง หันไปเลยก่อนไปบอก เดี๋ยวไปทางนั้น เข้าใจกันเหรอ